วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัยหยุ่นและเทพชัยหย่อง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับความรุนแรงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุระเบิดเมื่อวานนี้ ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับมีการขว้างระเบิดสองลูกจนกระทั่งทำให้มีผู้บาดเจ็บถึงยี่สิบแปดคนนะครับ ทำให้เกิดคำถามว่าจากนี้ไปจนถึงวันเลือกตั้งนะครับถ้าจะมีการเลือกตั้งจริงๆในวันที่สองกุมภาพันธ์เนี่ย ความรุนแรงมันจะเพิ่มมากขึ้นแค่ไหน คุณสมฤทัยครับเพราะว่าเราติดตามสถานการณ์มาอย่างใกล้ชิดนะครับแหล่งข่าวหลายแหล่งทางด้านความมั่นคงทางตำรวจ ค่อนข้างที่จะชี้ไปทิศทางเดียวกันนะครับว่าขณะนี้มันค่อนข้างจะเป็นระบบละการก่อความรุนแรงนะครับ ความจริงสื่อในเครือ The Nation นะครับเราได้ติดตามเบาะแสมาหลายวันละ นะครับตั้งแต่ช่วงก่อนเหตุ รุนแรงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับว่ามันมีกลุ่มคนที่
ค่ะ
ที่เชื่อกันว่าเนี่ยอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับ หน่วยงานบางหน่วยงานนะครับที่ขึ้นมาจากภาคใต้ แล้วก็เป็นกลุ่มคนที่เกี่ยวพันกับเรื่องการใช้ความรุนแรงในการแก้ไขสถานการณ์ในภาคใต้ด้วยนะครับ และก็มีการเชื่อมโยงถึง กลุ่ม ที่เรียกกันว่าเป็นพวกถ้าใช้ภาษาของสื่อมวลชนคือมาเฟียนะครับที่มีกลุ่มการเมืองบางกลุ่มในหนุนหลังอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
มีการเชื่อมโยงกันนะครับถ้าจำกันได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ หลังจากที่เกิดเหตุขว้างระเบิดใส่บ้านคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับก็ปรากฏว่ามีการจับผู้ต้องสงสัยได้สี่คนจังหวัดแถวบางนา
ใช่ค่ะ
นะครับสี่คนนี้ มีชื่อหมดเลยนะครับมีอาวุธครบมือทีเดียวนะครับหลายอย่าง มีการเปิดเผยในเบื้องต้นว่าสี่คนนี้บางคนก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุความรุนแรงในปีห้าสามนะครับคนหนึ่งละอย่างน้อยเข้าไปเกี่ยวข้องกับการบุกเข้าไปที่จัดชุมประชุม ผู้นำสุดยอด เอเชียที่โรงแรมรอยัลคลิฟที่พัทยานะครับอีกคนหนึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับนักการเมือง ใน เขตปากน้ำนะครับ คือได้ภาพรวมแล้วถ้าข้อมูลเหล่านี้เป็นจริงเนี่ยก็กำลังทำให้เราเห็นภาพนะครับว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นครั้งนี้มันไม่ใช่เป็นการก่อการของคนเฉพาะกลุ่มบางกลุ่ม ถ้าจะอ้างว่าเป็นกลุ่มคนไม่พอใจรำคาญที่มาชุมนุมเนี่ยมันก็คงไม่ใช่แล้วล่ะ
ไม่ใช่การก่อกวน
ไม่ใช่การก่อกวนละนะครับ
ค่ะ
ทางฝ่ายรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะทางด้านสอรส ก็พยายามที่จะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของ การสร้างสถานการณ์ นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยซึ่งพอฟังคำชี้แจงฟังคำอธิบายจากสรสนะครับที่มีคุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ในฐานะเป็นผอ.ของสรสด้วยนะครับมันก็จะเกิดคำถามด้วยว่า มันเป็นการด่วนสรุปเกินไปหรือเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการรายงานผลการสอบสวนเหตุระเบิดที่ถนนบรรทัดทองนะครับเมื่อวันศุกร์ที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้
ที่ ครับ
ที่มีทางคุณสุรพงษ์
อืม อืม
ออกมาพูด แล้วก็ตำรวจอีกท่านหนึ่งที่มานั่งแถลงข่าวแล้วสรุปออกมาเนี่ย คือพอเห็น ข้อสรุปของทางตำรวจของทางสอรสนี่ก็
ครับ
น่าตกใจเหมือนกันนะคะ
อืม
เมื่อวานนี้คนที่แถลงก็คือพลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์ เป็นรองผบชน บอกว่าก็มาท่านเป็นโฆษกของบชนด้วยก็มาแถลง
ครับ อืม
คือประเด็นสำคัญเนี่ย บอกว่ากรณีระเบิดที่บรรทัดทองเนี่ยก็มีการตรวจสอบข้อมูลหลักฐานอะไรต่างๆนานา หลักฐานที่สำคัญที่ทางตำรวจเมื่อวานที่เขาแถลงก็คือบอกว่าตรวจสอบจากวิดีโอแล้วก็กล้อง ซี ซี ที วี ที่บริเวณนั้นแล้วเนี่ย เหมือนทางตำรวจสรุปเลย บอกว่าการก่อเหตุเนี่ย เป็นเพราะว่าเกิดจากกลุ่มคนที่มากับขบวนเนี่ยแหละ
ครับ
เป็นคนก่อเหตุ จากก่อนหน้านี้ที่ก็มีการพูดกันว่าเอ๊ะเป็นการโยนลงมาจากที่สูงหรือเปล่าเมื่อวานนี้ทางตำรวจบอกเลยบอกว่าไม่น่าจะเป็นการโยนมาจากที่สูงเพราะว่าถ้าโยนมาจากที่สูงเนี่ยมันต้องไปเอ่อไปกระดะไปกระทบกับสิ่งกีดขวางอื่นๆ
อืมครับ
แต่ดูจากกล้อง ซี ซี ที วี เนี่ยตำรวจบอกว่า มาจากคนที่ร่วมขบวนเนี่ยแหละเพียงแต่ว่าคนที่ร่วมขบวนที่ทางตำรวจบอกเนี่ยไม่ได้บอกว่าเป็นกลุ่มคนที่แฝงตัวหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ครับมันคำถามใหญ่ก็คือว่ามันเป็นการสรุปที่เร็วเกินไปหรือเปล่า
อืมค่ะ
นะครับหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นเพียงแค่สองวันนะครับสรสก็มีผลสรุปออกมาอย่างนี้ความจริงมันมีผลแบบนี้ออกมาและแค่ระขายตั้งแต่หนึ่งวันหลังจากที่เกิดเหตุแล้วล่ะว่าตำรวจเชื่อว่า จากหลักฐานที่มีอยู่นะครับโดยอาศัยภาพจาก วิดีโอจากวงจรปิดนี่นะครับก็เชื่อแน่ว่ามันเป็น ฝีมือของคนในในขบวนนะครับซึ่งแน่นอนทางฝ่ายกปสก็คงจะยอมรับไอ้ทฤษฎีนี้ไม่ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้ ทางทางกปสก็เอาตัวบุคคลสองคนนะครับคนหนึ่งก็คือคนที่ขับรถกระบะคันที่เกิดเหตุ นะครับมาขึ้นเวทีด้วยนะครับเพราะว่าคนมีการกล่าวหาว่าคนที่ขับรถคันนั้นเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหม
ค่ะคือตามที่ตำรวจบอกว่าบอกว่าพอเกิดระเบิดเนี่ยคนขับรถก็ เปิดประตูแล้วไปตรงตรงที่ตำรวจอ้างว่าผู้ชายคนที่ต้องสงสัยว่าเป็นคนวางระเบิดหรือเปล่าเนี่ยไปหลบอยู่ตรงตู้โทรศัพท์
ครับ ครับก็ก็เลยเป็นที่มาของของ ศึกย่อมย่อมทางโซเชียลมีเดียตอนนี้
อืม
มีการแพร่ภาพกันมากมายเลยนะครับซึ่ง ท่านผู้ฟังก็คงต้องต้องดูและคงใช้วิจารณญาณพอสมควรนะครับมีการเผยแพร่ภาพของคนที่บอกหน้าคล้ายกับมือระเบิดแล้วก็เป็นคนเดียวกับที่เดินตามคุณสุเทพในภาพหรือเปล่านะครับขณะที่อีกด้านหนึ่งก็มีการ
อืม
มีการ เผยแพร่ภาพทางโซเชียลมีเดียเหมือนกันเป็นภาพของคนที่หน้าตาคล้ายมือระเบิด ที่เมื่อวานนี้ที่ตอนนี้เช้าวันนี้เห็นภาพกันเต็มทุกฉบับนะครับระเบิดที่เกิดขึ้นที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิว่าเนี่ยหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับคนที่เคยอยู่ในกลุ่มชายชุดดำที่ก่อเหตุในช่วงปีห้าสามเพราะฉะนั้นตอนนี้โซเชียลมีเดียก็กลายเป็นสนามรบทางด้านข้อมูลข่าวสาร นะครับซึ่งก็น่าเป็นห่วงนะครับถ้าถ้าไม่มีการตรวจสอบกันเนี่ยมันก็อาจจะถูกขยายความได้นะครับ
ใช่ค่ะ คือช่วงนี้เท่าที่ดูพฤติกรรมส่วนใหญ่คนจะนิยมการแชร์มากกว่าที่จะเช็คข้อมูลก่อน
ครับ อืม
คือแชร์ไปเลยไม่รู้ว่าจริงไม่จริงค่ะ
ครับคือผมว่าประเด็นสำคัญคือทุกคนแชร์ด้วยความเชื่อว่ามันจริง
อืม
แล้วมันก็เป็นความเห็นที่แน่นอนครับแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายถ้าเป็นข้อมูลจากอีกฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายนั้นคนที่แชร์ก็จะเชื่อเลยว่าใช่ใช่ใช่นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่มีใครสามารถตรวจสอบได้ว่าข้อมูลที่แชร์นั้นจริงหรือไม่จริงนะครับอีกด้านหนึ่งแต่แชร์อีกด้านนี้ก็จะบอกว่านั่นแหละถูกแล้วมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น นี่ก็เป็นสงครามข้อมูลข่าวสารแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อวานนี้ล่าสุดเนี่ยก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งละที่ทำให้ ทางรัฐบาลก็เริ่มคิดที่จะประกาศใช้พรกฉุกเฉินแล้วล่ะนะครับ
ใช่ค่ะ เลขาสมชคุณภราดรพัฒนถาบุตรเนี่ยเป็นคนออกมาบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เข้าข่ายที่จะใช้พรกฉุกเฉินได้แล้ว เพียงแต่ว่ายังไม่เข้าเงื่อนไขเรื่องการก่อการร้าย แต่ว่าคุณภราดรบอกว่าช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์ที่รุนแรงขึ้นเนี่ยทางตำรวจก็มีการเสนอกับทางรัฐบาลว่าอยากจะให้ใช้พรบความมั่นเอ่อใช้พรกฉุกเฉินจากที่ปัจจุบันเนี่ยใช้พรบความมั่นคงอยู่ แต่ทีนี้คุณภราดรบอกว่าถึงยังไงก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายถ้าจะใช้หรือไม่ใช้เนี่ยก็ต้องมีการหารือกันอีกที แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องหารือกับทางฝ่ายทหารด้วย
ครับ ครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นประเด็นถกเถียงกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่ารัฐบาลควรจะใช้หรือไม่ควรใช้ยังไงจุดยืนของผู้นำเหล่าทัพก่อนหน้านี้ก็ชัดเจนว่ายังไม่มีความจำเป็นต้องใช้ นะครับซึ่ง เราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นเหตุผลเพียงพอ ในการที่จะเปลี่ยนใจผู้นำเหล่าทัพหรือเปล่า นะครับว่าถ้าใช้พรกฉุกเฉินนะครับก็จริงทุกวันนี้
ค่ะ
กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยก็อยู่ภายใต้การใช้กฎหมายความมั่นคงอยู่แล้วนะซึ่งจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่รัฐก็มีอำนาจเยอะพอสมควรนะครับอย่างเช่นง่ายๆคือห้ามชุมนุมเกินสิบคนเนี่ยความจริงมันมีผลอยู่แล้วนะใช่ไหมแต่ทุกวันนี้ไอ้อำนาจการบังคับใช้ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยให้อำนาจในการจัดการกับสถานการณ์เฉพาะหน้าเนี่ยมากขึ้น
ค่ะ
นะครับแต่ว่า ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าในทางปฏิบัติเนี่ยมันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนเพราะว่า ก็ต้องยอมรับเลยว่าอารมณ์ของคนที่ออกมาชุมนุมประท้วงนั้นมันก็ถูกฉุดกระชากด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมากทีเดียวนะครับ และทางเหล่าทัพเองเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะจะมีความเต็มใจแค่ไหนในการที่จะเห็นการใช้พรกฉุกเฉิน เพราะว่าการใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยแน่นอนความสำคัญมันอยู่ที่การบังคับใช้นะครับและการบังคับใช้ก็ต้องหมายความว่าต้องมีเจ้าหน้าที่ออกมาบังคับใช้
ค่ะ
ใช่ไหม
และที่สำคัญก็คืออยู่ที่ทหารนั่นแหละว่าบทบาทของทหารถ้าเกิดว่าใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยจะอยู่ตรงไหนแค่ไหนยังไง
ใช่ ใช่ครับประเด็นสำคัญสำคัญนะครับของการใช้พรกฉุกเฉินถ้ามีการประกาศใช้จริงๆเนี่ยผมคิดว่าก็คงอยู่ที่แน่นอนคือมีการสั่งให้ทหารออกมาช่วยเจ้าพนักงานนะครับเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานในการจัดการกับสถานการณ์สองก็ให้อำนาจกับเจ้าหน้าที่ในการจับกุมได้ได้ง่ายขึ้นนะครับจริงๆก็ถึงขั้นที่จะประกาศเคอร์ฟิวได้นะอย่างเช่นสมมติว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปตีห้าห้ามมีการชุมนุมห้ามเข้าสถานที่นั้นสถานที่นี้เนี่ยนะหรือว่าอยู่บ้านระหว่างนี้ถึงนั้นถึงกี่โมงจากเวลานี้ถึงเวลานั้นเนี่ยมันทำได้และสำคัญก็คือสามารถที่จะเข้ามาควบคุมการรายงานของสื่อได้เลยนะครับถ้าจำได้ตอนที่เตรียมประกาศใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยก็มีข่าวว่าจะมีการออกคำสั่งปิดสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมบางแห่งนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
Blue Sky ซึ่งตอนนี้ก็เป็นกระบอกเสียงอย่างชัดเจนโดยตรงของกปปสอยู่แล้วแต่ก็หมายความว่าพรกฉุกเฉินก็ให้อำนาจกับรัฐบาลในการที่จะเซ็นเซอร์จัดการกับสื่อทั่วไปด้วยนะ
คือทางคุณภราดรเนี่ยเขาอ้างให้เหตุผลบอกว่าการที่จะใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยเพื่อให้ง่ายต่อการปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลรักษาความปลอดภัย
อืม
ไม่ใช่เป็นการปราบปราม
อืมอืม
อันนี้คือสิ่งที่คุณคุณภราดรว่าไว้ค่ะ
ครับ แต่กลับมาดูเรื่องของการเลือกตั้งนะครับสองกุมภาพันธ์นะครับถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่รัฐบาลต้องการเนี่ยมันก็จะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นตอนนี้บรรยากาศตอนนี้ก็ไม่ถึงสองอาทิตย์แล้วนะใช่ไหมครับก็บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะ
อ่า เขานับถอยหลังบอกว่าสิบสามวันอันตราย
ใช่ไหม ใช่ไหมครับก็ก็เริ่มที่จะมีบรรยากาศของการเตรียมการเลือกตั้งอยู่บ้างแล้วนะครับเราทางทีวีเราก็ได้เห็นพรรคการเมืองที่ลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยมีหัวหน้าพรรคโผล่หน้ามานะครับพูดถึงนโยบายนะครับนี่ก็เป็นระเบียบของกกตนะครับที่สถานีโทรทัศน์ทุกแห่งต้องให้เวลากับกับพรรคการเมืองทั้งหลายในการที่จะหาเสียงดีกว่านะแบบไม่ต้องไม่ไม่ต้องเสียค่าเวลาด้วยนะนี่เป็นถือว่าเป็นเป็นเป็นระเบียบเลยนะครับสองก็มีพรรคการเมืองบางพรรคเริ่มซื้อเนื้อที่โฆษณา
ใช่ค่ะ
ตามหน้าหนังสือพิมพ์ละอย่างชัดเจนเช้าวันนี้เนี่ยที่นำหน้าก่อนใครก็คือพรรคชาติพัฒนา
พรรคชาติพัฒนาก็ของคุณสุวัจน์
ใช่ไหม อ่าเบอร์หนึ่งนี่ก็เป็นเบอร์หนึ่งใช่ไหมก็ได้จะได้เบอร์หนึ่งเนี่ย
เออใช่ค่ะเป็นเบอร์หนึ่งของปาร์ตี้ลิสต์แต่คือพอดูเนี่ยเออถ้าดูหนังสือพิมพ์พรรคชาติพัฒนาเนี่ยเห็นรูปคุณสุวัจน์คนก็จะเอ๊ะคุณสุวัจน์ไม่ได้ลงสมัครนี่นะ
อืม นั่นน่ะสิอ่าอ่า
ทำไมถึงมีรูปคุณสุวัจน์อยู่แล้วถ้าไปตามท้องถนนต่างๆเนี่ยป้ายหาเสียงของพรรคชาติพัฒนาก็มีรูปคุณสุวัจน์อยู่เหมือนกัน
ครับ
คุณสุวัจน์ในวันก่อนที่ทางเครือเนชั่นของเราได้ไปสัมภาษณ์เนี่ยคุณสุวัจน์บอกว่าครั้งนี้เนี่ยมองว่าการเลือกตั้งถึงแม้จะมีการเลือกตั้งรัฐบาลก็อยู่ไม่นานแล้วเขาคิดว่าบทบาทของเขาเนี่ยการอยู่ข้างนอกอาจจะมี อาจจะมีส่วนช่วยคลี่คลายสถานการณ์ได้มากกว่าก็เลยไม่ลงแต่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะคุณสุวัจน์แบบนกรู้หรือเปล่า
ครับ อืม
<laughs> รู้ว่ารัฐบาลจะอยู่ไม่นานเพราะฉะนั้น
ใช่
รักษาตัวดีกว่า
อืมผมคิดว่าใครก็ตามที่อยู่ในวงการเมืองมานานอย่างคุณสุวัจน์นะก็คงจะเห็นภาพมองไปข้างหน้าเลือกตั้งเสร็จสองกุมภาพันธ์ถ้ามีการเลือกตั้งจริงๆนะ รัฐบาลที่ขึ้นมาบริหารประเทศชาติเนี่ยมันก็คงจะอยู่ได้ไม่นานหรอกเพราะว่าอันดับแรกเลยคือ การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการเลือกตั้งที่มันไม่สมบูรณ์ในแง่ขององค์ประกอบของพรรคการเมืองที่ควรจะอยู่ในการเลือกตั้งครั้งนี้ใช่ไหมครับพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านหลักเนี่ยไม่ลงการเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือมันมีเสียงปฏิเสธการเลือกตั้งจากคนในสังคมนี้เยอะมากนะครับแล้วเกือบทุกพรรคก็พูดเสมอหนึ่งว่าถ้าชนะการเลือกตั้งมาเป็นรัฐบาลก็คงจะใช้เวลาส่วนใหญ่กับการปฏิรูปใช่ไหมครับและ
ปฏิรูปค่ะ
หลังจากอยู่ในตำแหน่งสักปีเสร็จสองปีเนี่ยนะปฏิรูปเสร็จก็คงจะยุบสภาให้มีการเลือกตั้งใหม่ภายใต้กติกาที่บอกกันว่าจะมีการร่างใหม่ขึ้นมาเพราะฉะนั้น มองไปข้างหน้าทุกคนก็เห็นว่ารัฐบาลชุดนี้คงจะทำอะไรมากไม่ได้นะครับ
ค่ะแต่ถ้ามองดูให้ดีๆเนี่ยดิฉันยังมองว่าหลังการเลือกตั้งยังไงก็จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
อืม
สิ่งที่ที่จะเกิดขึ้นที่เป็นสเต็ปอยู่เลยก็คือว่าเลือกตั้งสสไม่ครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปิดสภาไม่ได้เปิดสภาไม่ได้เลือกนายกไม่ได้ตั้งรัฐบาลไม่ได้แต่ทีนี้ก่อนที่จะไปถึงวันเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
ก็ยังมีปัญหาอีกตอนนี้เริ่มมีปัญหาเรื่องที่บอกว่ามีทางกลุ่มกปปสเองเนี่ยไปไปไป บุกไปที่ที่พิมพ์
อ่า ครับมันเกิดขึ้นจริงๆเพราะว่ามันมีกระแสข่าวที่มัน
เอ่อ
ที่ ที่ขัดแย้งกันนะครับกระแสข่าวหนึ่งตามที่กกตรายงานเบื้องต้นก็คือว่า มีผู้ชุมนุมจากกปปสนะครับบุกเข้าไปที่โรงพิมพ์ครุสภาเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
ค่ะ
เข้าไปเอาบัตรเลือกตั้งที่พิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยฉีกทิ้งเลยนะครับแต่ว่าอีกกระแสหนึ่งตอนหลังก็บอกว่าไม่ได้ฉีกบัตรเลือกตั้งทิ้งแต่เข้าไปปิดกั้นไม่ให้มีการพิมพ์บัตรเลือกตั้งจริงๆแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ครับ
คือตามที่ผู้สื่อข่าวเราตรวจสอบก็คือว่ายังไม่ได้มีการทำลายบัตรยังไม่ได้มีการฉีกบัตรคือตามที่ทางกกต.พูดเนี่ยบอกว่ามีการฉีกบัตรไปบางส่วนแต่ยังไงก็ตามเนี่ยคำพูดหนึ่งของทางทางเลขากกต.ก็คือบอกว่าทางกกต.ก็ยังไม่ได้เข้าไปตรวจสอบ
ครับ
เพราะว่าพอจะเข้าไปเนี่ยทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็จะยกขบวนกันมาก็เลยไม่กล้าเข้าไปแต่ทีนี้เอ่อเท่าที่ผู้สื่อข่าวเราตรวจสอบกับทางกกต.ในเชิงลึกเนี่ยบอกว่ากกต.เองก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปแบบว่าไปแอบแอบไปดูก็ไปเช็คดูเนี่ยเอ่อเห็นว่ายังไม่ได้มีการฉีกบัตรเพียงแต่ว่าไปเหมือนกับว่าไปคุมเรื่องระบบการพิมพ์บัตร
อืมอืม
ทำให้การพิมพ์บัตรเนี่ยอาจจะมีปัญหาแหละแล้วก็คือตอนนี้กกต.ก็ยังไม่ได้บอกชัดๆว่าบัตรที่เตรียมเอาไว้เนี่ย
ครับ
มันพิมพ์เอาไว้เพียงพอหรือยังเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยกกต.บอกว่าจะมีการเลือกตั้งวันที่ยี่สิบหกบัตรสำหรับการเลือกตั้งวันที่ยี่สิบหกการเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยส่งไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับ อืมอืม
แต่บัตรที่เตรียมไว้เนี่ยเป็นบัตรสำหรับการเลือกตั้งวันที่สอง
อ่าครับ
วันนี้กกต.ต้องประชุมหารือกันว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงเพราะว่ากกต.เองก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นหัวใจ คือถ้า ไม่มีบัตรเลือกตั้งนี่จบเลยนะคะหรือว่าถ้าบัตรเลือกตั้งไม่พอ จะใช้วิธีแจกจ่ายจะเลือกไปเฉพาะว่าแจกให้กรุงเทพก่อนไม่แจกให้เชียงใหม่อันนี้ก็ลำบากเหมือนกัน
อืมอืม ครับ
ก็อาจจะมีปัญหา
จากนี้ไปจนถึงวันเลือกตั้งก็แน่นอนครับทุกคนก็เป็นห่วงมากว่ามันจะมีความรุนแรงเกิดขึ้น คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยดูเหมือนว่าจะ เลิกความพยายามที่จะชวนรัฐบาลมานั่งจับเข่าคุยกันแล้วล่ะ นะครับเพราะว่ากกตเนี่ย เป็นห่วงมาตลอดว่าการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์เนี่ยมันจะมีความวุ่นวายนะครับจนถึงขั้นที่มันอาจจะ เกิดการเผชิญหน้าเกิดการนองเลือดขึ้นได้นะครับอ้างว่าได้มีการส่งหนังสือเชิญรัฐบาลมานั่งคุยกันเพื่อจะหาทางออกนะครับรัฐบาลก็ก็แปลกมากบอกว่าไม่เคยได้รับหนังสือจากกกตเลยนะ นะผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนที่กกตส่งหนังสือไปให้รัฐบาลเนี่ยมันมีการเซ็นรับกันหรือเปล่าหรือว่าไปวางไว้บนโต๊ะเฉยๆ รัฐบาลก็ยืนยันว่าไม่เคยได้รับหนังสือจากกกตเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้คิดว่าจำเป็นจะต้องไปตอบรับหรือไม่ตอบรับยังไง
คือแต่ที่สำคัญท่าทีรัฐบาลก็ชัดเจนว่าไม่ไม่ปรารถนาที่จะไปคุยกับทางกกตอันนั้นคือ
ใช่ใช่ อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งที่เมื่อวานนี้ทางประชาธิปัตย์เขาพูดออกมา
ครับ
คือเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยที่ผ่านมาเราก็พูดถึงว่า เลือกตั้งแล้วเปิดสภาไม่ได้ตั้งรัฐบาลไม่ได้เมื่อวานนี้ประชาธิปัตย์มาพูดถึงว่าถ้าเลือกตั้งไปแล้วจริงๆอีกประเด็นหนึ่งอีกมุมหนึ่งก็คือว่าอาจจะมีการร้องให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ
ครับ
เมื่อวานประชาธิปัตย์ก็ไล่เรียงมาเลยว่ามันมีเหตุผลอะไรยังไงบ้างที่จะทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะ มีอยู่ห้าประเด็นอันแรกก็คือว่าที่พูดกันก็คือ ในยี่สิบแปดเขตภาคใต้ไม่มีผู้สมัครตรงนี้มีปัญหาแน่
อืมครับแน่นอนนี่ครับจุดนี้แหละ
แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือในยี่สิบแปดเขตนั้นเมื่อไม่มีผู้สมัครจะให้เลือกปาร์ตี้ลิสต์ได้หรือเปล่า อันที่สามก็คือในหลายเขตเลยไม่มีกรรมการประจำหน่วย แล้วอันที่สี่ก็คือว่า ในบางพื้นที่เนี่ยอาจจะผู้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอาจจะไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้แล้วก็คือถ้าเลือกตั้งเสร็จก็ไม่ครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประเด็นเหล่านี้แหละที่จะทำให้การเลือกตั้งไม่สมบูรณ์แล้วก็อาจจะนำไปสู่การร้องให้การเลือกตั้งนี้เป็นโมฆะได้
อืมครับคือสัปดาห์ที่ผ่านมา วิกฤตการเมืองไทยเนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่ สื่อต่างประเทศให้ความสนใจมากเป็นพิเศษ นะครับและเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วมันก็มี หนังสือที่ อ้างกันว่าเขียนโดยสมาชิกสภาคองเกรสนะครับนายไมเคิลเทอร์เนอร์ส่งไปถึงประธานาธิบดีบารักโอบามา
ค่ะ
เนื้อหานี้ค่อนข้างจะสอดคล้องกับบทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์นะครับซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ ที่พูดง่ายๆคือทรงอิทธิพลที่สุดฉบับหนึ่งของสหรัฐนะครับ แล้วในหนังสือของนายไมเคิลเทอร์เนอร์เนี่ยก็อ้างถึงบทความชิ้นนี้ในวอชิงตันโพสต์ด้วยนะครับ ซึ่งก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่ามันเกี่ยวพันกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ
เกี่ยวโยงกันอืมค่ะ
มีคนตั้งข้อสังเกตถึงขั้นเลยว่านี่มันฝีมือของนักล็อบบี้อิสต์ที่ที่คุณทักษิณหรือว่ารัฐบาลไทยไปจ้างไว้หรือเปล่านะครับถึง
เป็นขบวนการหรือเปล่าอืมค่ะ
เป็นกระบวนการหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้ก็น่าสนใจคือประเทศไทยเนี่ย ก็เป็นประเทศที่แน่นอนในสายตาของสหรัฐเนี่ยก็เป็นประเทศที่อยู่ในจุดยุทธศาสตร์ของภูมิภาคเอเชียนะครับเพราะฉะนั้น ประเทศไทยจะวุ่นวายไม่วุ่นวายสงบสุขยังไงเนี่ยมันก็มีผลกระทบต่อต่อนโยบายของสหรัฐด้วยนะครับ อย่างเช่นในบทความหนึ่งที่เขียนโดยอดีตรัฐมนตรีกลาโหมของญี่ปุ่นซึ่งก็น่าแปลกมากเขามองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ย ว่าเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ของ เรียกว่าเป็น geopolitics นะครับก็คือพวก ภูมิยุทธศาสตร์ของภูมิภาคนี้
ค่ะ
คือหมายความว่าตอนนี้เขามองว่าไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในหลายประเทศในในเอเชียที่ กำลังกลายเป็นจุดที่เชื่อมโยงหรือจุดที่จะเป็นฝ่ายที่ จะถูกใช้เป็นเป็นคล้ายๆเป็นเครื่องมือระหว่างมหาอำนาจอย่างสหรัฐกับจีน นะครับเขาก็มองว่าในอดีตรัฐมนตรีต่าง กลาโหมของญี่ปุ่นคนนี้ก็มองว่า จีนเนี่ย จะเข้ามาแทรกแซงไทยอย่างแน่นอนถ้ามันเกิดความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของประเทศไทยจนกระทั่งรัฐบาลยิ่งลักษณ์อยู่ไม่ได้ คือความหมายของเขาคือว่ายิ่งลักษณ์กับทักษิณก็ต้องวิ่งไปหาจีนเพื่อขอความช่วยเหลือจากจีนซึ่งก็เป็นวิเคราะห์ที่แปลกมากแล้วจะทำให้อเมริกาสูญเสียพันธมิตรอย่างไทยไปนะครับซึ่งผมก็ยังพยายามเชื่อมโยงยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าจีนจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับประเทศไทยได้ยังไงนะครับแต่ว่าอีกด้านหนึ่งที่ที่เราอ้างถึงหนังสือที่ สมาชิกสภาคองเกรสคือไมเคิลเทอร์เนอร์เขียนถึงโอบามาเนี่ย ผมอ่านหนังสือฉบับนี้แล้วนี่ผมก็ยังไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าเป็นหนังสือจากไมเคิลเทอร์เนอร์จริงๆเพราะภาษาที่ใช้เนี่ยมันดูแล้วมันแปลงๆมากเลย นะครับแต่อย่างไรก็ตามจริงไม่จริงไม่รู้ล่ะก็มี คนไทยที่เป็นทนายที่เป็นนักกฎหมายนะครับที่ อยู่ในกรุงเทพนี่แหละนะครับคุณวันนินาสุจริตกุลเนี่ยซึ่งเป็นคนที่เชี่ยวชาญทางด้าน กฎหมายระหว่างประเทศนะครับแล้วก็เนี่ยให้คำแนะนำลูกค้าที่เนี่ยสนใจเรื่องของ การพาณิชย์ระหว่างประเทศเนี่ยเขาก็เห็นหนังสือฉบับนี้ของไมเคิลเทอร์เนอร์ก็ทนไม่ได้ก็เขียนหนังสือ ขึ้นมาฉบับหนึ่งก็เขียนตรงถึงโอบามาเหมือนกัน
อืมค่ะ
นะครับเพื่อที่จะอธิบายและตอบโต้สิ่งที่นายไมเคิลเทอร์เนอร์ได้เขียนไปในหนังสือฉบับที่ตกเป็นข่าวนี่นะครับซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจยืนยันนะครับว่ายังไม่แน่ใจว่าเป็น เป็นหนังสือที่ไม่ในไมเคิลเทอร์เนอร์เขียนจริงหรือเปล่า ก็อธิบาย ค่อนข้างจะจะละเอียดเลยว่าทำไม การออกมาเคลื่อนไหวของกปปสและของ คนที่มาร่วมชุมนุมครั้งนี้มันถึงมีความชอบธรรม นะครับเขาไล่เรียง เนี่ยสิ่งที่เธออ้างว่าเป็นความผิดพลาดเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนเป็นการละเมิดหลักการประชาธิปไตยของรัฐบาลทักษิณของรัฐบาลยิ่งลักษณ์เลยนะครับหลายข้อทีเดียว แล้วก็จบลงด้วยการสรุปว่าเนี่ย ว่า ระบอบประชาธิปไตยภายใต้การ การบริหารของทักษิณและก็รัฐบาลของน้องสาวเนี่ยมันล้มเหลวโดยสิ้นเชิง นะครับมันทำให้ รัฐบาลที่ใช้อำนาจแบบเผด็จการเนี่ยขึ้นมามีอำนาจ นะครับแล้วก็ปล้นทั้ง อำนาจของประชาชนและทรัพย์สมบัติของประชาชนนี้ไปอย่างมหาศาล และก็ตบท้ายบอกว่าเราต้องการประชาธิปไตย และเราจะชนะได้ประชาธิปไตยก็ต่อเมื่อเราใช้การต่อสู้แบบอหิงสาอย่างที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับคือการใช้ สิ่งที่เรียกว่าอารยะขัดขืนที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่านี่เป็นเป็นอีกเวทีหนึ่งละที่เราคนไทยส่วนใหญ่จะยังไม่ตามติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับแต่ว่าเป็นเวทีที่ จะบอกว่ามันมีความสำคัญมากขนาดไหนเนี่ยเราก็คงจะไม่สามารถตอบได้ในแง่ที่ว่ามันจะทำให้ ให้การเมืองไทยมันเปลี่ยนแปลงไปทางใดทางหนึ่งหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยถ้าหากว่าอเมริกามีทีท่าชัดเจน ออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นไง ว่ามหาอำนาจอเมริกายังยืนเคียงข้างรัฐบาลของเธอเลยเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
โอกาสที่จะถอยนี่ก็อาจจะอาจจะน้อยลงด้วยซ้ำไปใช่ไหม
เพราะว่าหลักที่ทางรัฐบาลนี้ยืนก็คือเรื่องการเลือกตั้ง
อืม
โดยพยายามจะบอกว่าเป็นกติกาสากลที่นานาชาติเขายอมรับ
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าในในบทความของ Washington Post เนี่ยเขาเขาเรียกร้องให้โอบามาเนี่ยประกาศจุดยืนชัดเจนเลยนะว่า ถ้ามีการ เขาใช้คำว่าปฏิวัติเลยนะปฏิวัติในเมืองไทยไม่ว่าโดยทหารหรือว่าโดย เขาใช้ว่าม็อบข้างถนนนะครับ จะเป็นจะเป็นสิ่งที่อเมริการรับไม่ได้
อืม
แล้วโอบามาต้องพูดชัดเจนเลยว่าถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยอเมริกาจะตัดความช่วยเหลือทุกอย่าง งดการร่วมมือกับไทยทุกด้านนะครับซึ่งตรงนี้บอกว่าจะถ้าโอบามาประกาศแบบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนมายัง อย่างรัฐบาลของยิ่งลักษณ์ว่าเราอยู่เคียงข้างคุณ
อืมค่ะ
อะไรอันนี้ก็เป็นเป็นอีกด้านหนึ่งของของสงครามที่ ที่อยู่นอกประเทศนะครับแต่ว่าแน่นอนก็คงอาจจะมีผลระดับหนึ่งนะครับในในแง่ของภาพที่ออกไปล่ะครับครับเวลาเช้าวันนี้หมดแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ